มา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 ฮอนแดดฮอนแดด ที่แรกกันให้ป้าเอาหลานนะพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้ากว่ายังป้าหลานแข่งแดดแข่งนายมา บ่ดุ
ให้บอก
เห็นบ่ป้าเฮ็ดกับเจ้าน่ะ จักฮอนแดดฮอนนายกับป้าหลานแข่งมาเลยบ่
จ้า
อาทุจ้าสบายดีป้าลุงแน่ดุเอ้ยลมมือห้วยไปเนาะ
ป้าหลานแข่งแดดแข่งนายมาเลย
เบิ่ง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 นี่บ่อนกับลุงจ้อยปูไว้ให้เด้มาบาดนี้ แม่เพิ่นลงไปอันแม่เพิ่นไปตลาดพี่น้องเอ้ยโน้ย แม่เพิ่นไปตลาดมาฝากไว้นำป้า
ป้ากับป้าแข่งแดด
พอเพิ่นมาแต่เหนืออะไรก็เลยพากันไปชื่อแนวกินบ่มีหยังกินกับเขาวก็เลยมาป้าไว้นำป้าเนาะ บ่ดุป้ากับป้าแข่งแดดแข่งนายก็ทึกสิได้ป้าเอาหลานบ่ดุ
หยอกติ
อย่าหยอกกับป้าละอ้าวใช้รถนี่ใช้รถนี่ป้า
บ่ลูกล่ะ
อืมขี่รถขี่รถ
บัวหลานคอยช่วย
ไม่กว่า
จังกันติ
เออได้เช็ดดอกอื่นได้ อืม
ไป
ครับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีตอนเที่ยงวันนี้เที่ยงก็เกือบสิบ่ายโมงไงล่ะเนาะ ให้พากันเอาหลานหน่อยป้าเอาหลานมาแต่เฮือนผู้แม่เพิ่นลงมาส่ง
เอ้ป้าให้ตามหัวเจ้าบ่กิน จะตามด้วยเนาะ หัวโน่
เอ้ยป้านี่เนาะลุงเนาะป้าดื้อเนาะ เฮ้ยป้าขี้ดื้อแท้เนาะ บ่พอมาเด้อบ่ ฮ่า
บ่ได้นอนพุ่นบ่คืน
บ่ ว่าพ่อเพิ่นสิมา
ได้มาก่อนติ
เออมาก่อนพ่อเพิ่นมาคืนนี่ บ่ได้ขึ้นนอนนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าหัวโอ้ยช่างเลย
หัวบ่
อ้าฮ้อนแท้เลยเนาะเมื่อวานนี่ฝนตกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกมื้อนี้ผัดฮ้อนเอ้าชับ
มันสิตกตอนตอนแรกอีกนี่ตอนแรกคือวัน
แม่นแล้ว
โอ้ทางหนูได้เลยน่ะ
หางนกได้คอยต่อยมาน่ะนกกับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีขี่นกกระจับ ย่อยอยู่ มาพี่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  ลงไปไปเอาม่วงมาชูป้าใหญ่กินเด้อถ่าเด้อ เอาม่วงก่อน ม่วงไข่ได้ อ้าวเอาม่วงนี่กินม่วงม่วงไข่มาแต่เพื่อนอัน สาวผมมาเพิ่น
เอาไปเฮือนนะ
เอาพาเราไป หาหมอ
ฮะ
พาเราไปหาหมอเมื่อเช้านี่
หาหมอเนี่ย
หาหมอเบิ่งไผ่เบิ่งสั่ง
หาหมอเฮือนให้นะให้
ชิโน่บุดอะ
เบิ่งไปได้
เบิ่งพญาพญาวนี่แด้ว
เอาคือจักบอลแท้
เอาเราพาไปเนาะเราบอกเราบอกก็ท
ชวนไป เราจะเป็นผู้จัก
ำเราน่ะเป็นคนประจักษ์แล้วก็ได้ยินคนบอก
ไม่ได้จ้ะ ไปนี่ได้จ้ะ
เอาไปน้ำมันรถหันแล้วกับย่างมันก็ใกล้ไปทางอ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย
ว่าไปเบิ่ง เบิ่งไข่เบิ่ง หา
เออหมู่เพิ่นมาแต่ ทางไทยเพิ่นเลยเพิ่น ทางหรือว่านี่ เพิ่นยันนะ แล้วเป็นเราเพิ่นพยาธิด้วยแล้วอยากไปเบิ่งหมอแล้วได้ยินคนเว้านี่แหละ
เป็นไงคะ
เออได้ยินเพิ่นซ่าเพิ่นหยังมานี่แหละ นางพังในป้าสิเล่านี่
อืม ฟังบ่ได้ยินฉันนะติ
พังแล้วลูก เข้าใจบ่ พังแน่ ว่าเพิ่งได้ยังมาแต่เหนือน่ะ เช่นมะกล้วยน้ำมันว่าโดนวาจารย์เพิ่นน่ะ
กล้วยบ่
กล้วยกับมะอื้อ
เออให้น้องเนาะกล้วยกินตอนนั้นยังทันบ่
ยาวกันนะ กล้วยนั่นแหละถ้าว่าจะมือให้แม่ย่าเราไปจัก อย่ามือให้ย่าเราไปจัก
ไงว่ากูงานนี่
ย่าหมอนี่แหละ
ไปได้กันมาตลาด
ตะกี้ว่าบ่ไปเขาว่าว่าสิเพิ่นว่าสิไปแต่เช้าพูดว่า
เออบอกว่าช่างคือบ่ไปแต่เช้าพุ่นน่ะมาไปว่าไป
กลัวเพิ่นไปซื้อแนวกินโดดอันเจ้าสิไปน้ำบ่คำไปก็จะลานลงมาเขาแบเพิ่นได้เช้า มาเขาแบบ่ได้ไปเฮ็ดจังน่ะแม่ว่า ติ้งมาได้ว่าเอาลานลงไปให้ป้าเพิ่นน่ะสิไปตลาดเอ้าไปก็ไปได้ว่ะ อยากกินน้ำป้าจัง
มันฉุก มันฉุก มันชม
ชื่อหมักเชเวอร์ได้มาหาบ่ได้มีแนวพัดชื่อแต่หมาก ชื่อแต่หมากไม่ได้ชื่อบ่มีแนวพัดใช่ น่ะแน่แบ่งอ่ะเด้อ กินไก่อันนั้นเพิ่นชื่อให้น่ะก็ให้เอากินตำข้าวปุ้นกิน ให้เราเอามาต้มไหม นี่ว่าตำข้าวปุ้น
พ่อที่รถที่รถยังไปกับเรา
เอ้าวันนี้นั่นบาจารย์เพิ่นมาเมื่อคืนนี่เนาะ ก็แม่แม่ตุ้ยได้ไปเยี่ยมบ่แค่ แต่พอดีมาถึงจังว่าหมอนี่น่ะโทรมาชวนกันว่านี่น่ะพากันไปแน่สิ มันก็เลยขี่รถจักรไปเพราะว่า ตู้ห้องก็ไปเด้มันก็เลยเตรียมรถ
ไม่ไปส่งไอ้ตาที่จักไป
ไอ้ตากับไปทำกัน
อืม
พอดีเพิ่น
ไปไปร้านอะไรเยื่อนฮะ
เออ พาไปเบิ่งเบิ่งพญาพะเยาหั่นแหละเบิ่งหมอกะเบิ่งไข้
เป็นได้
ที่ว่าสิเบิ่งให้ว่าลาวเพิ่นอยู่พี่น้องเพราะว่า
มันน้องมัน
คู่กับหมอเราแล้วเนาะมันก็จะบัดถึกบัดบ่และแล้วแต่
บ่แข่งอย่างไรวะจ้ะ
เราว่าเบิ่งเบิ่งก็ไล่อยู่คำจักมือวันเดือนปีนะแต่วันนี้เฮาบ่จักอะคาถาสิเบิ่งไปมันก็ตวงไปซื้อเราว่ามันบ่อยากคิ้วเราว่า
ถ้าก็เบิ่งน้ำมันบัดแหละ
มันบ่ถือบัดนี้เฮาว่าสิตวงไปเนาะมันบ่จัก
ดูไปก็พอว่าจักกับข้าวกับเอาแล้ว
เบิ่งให้อยู่ตัวว่าอย่าว่าเบิ่งเป็นนี่ได้
เราคิวอยู่บ่ร้านน่ะของเรา
เราว่าคิ้วอยู่ผู้เราเบิ่งน่ะเพราะว่ามันก็ถือกับเราแล้วว่า
เราเองติ เราเป็นนี่ไง
มันเป็นพญาพะเยากันยันคือพอยเตอร์สิบ่เขาว่า
เป็นนี่ได้แล้วบ่
แล้วก็เจ็บหัวเจ็บหยังคือเราว่านนะปะเรามาดินน่ะ อันนี้ก็มันแบบว่า คือมีมันยิ่งลำลำเงาเป็นเงาเป็นยางตามตลอดสิละบ้านน่ะ
แข่งลูกแข่งหยังบ่
บ่ได้แท่งละบ้านน่ะเราว่าเราถามว่าเคยแท่งบ่เคยมีลูกมีเต้าบ่จริงๆนะ
เออยันว่ายันว่าคือเพิ่นว่าว่าเป็นอัน
เออเออ
เจ้ากรรมนายเวรแบบนี้นะ
เออ มันมัน
หากเราเป็นบ่เคยมีลูกติ
เราว่าบ่เคยมีลูกเราว่าบ่เคยแท้งอะนะมาเล่าพี่น้อง
ผัวได้ใส่ยันว่าผัวน่ะ ยันว่าผัวเอายันเอาลูกเอาเมียตะกี้หรือว่าเป็นผัวเดียวไม่เดียวเฮาบ่สิว่า
บัดนี้นั่นมาเล่าอันนะมาเล่าชูฟังว่าภาพอันหมู่เพิ่นไปหาหมอเนาะหมอหมอเบิ่งไพ่นี่แหละ เพิ่นเบิ่งไพ่ เพิ่นบ่ได้เบิ่งลายมือ ถ้าเฮาจักวันเดือนปีเกิดเบิ่งให้คนอื่นก็ได้แต่กี้ว่าอยากเบิ่งให้บ่าวลาวเพิ่นอยู่หั้นนะว่าเพิ่นเป็นหยังคือว่าหยองแหย่งแท้กับลูกกับเมียพอไอ้เตอเพิ่นว่าเบิ่งให้ข่อยเลย เบิ่งของเจ้าจักวันวันเดือนปีเกิด
เอาบ่จักกะตวงกันแล้วเนาะ
เออ
เอาบ่จักก็จักว่าเบิ่งนั่นเบิ่งได้มือได้บ่จัก
เราบ่ได้เบิ่งได้มือแล้วว่า
เบิ่งแต่ไพ่
ตะกี้น่ะเบิ่งอยู่แล้วว่าแต่ว่าแต่พี่ฐานะแต่แบบมีของมาเทียมมาหยังแล้วหั้นนะ วันนี้เนี่ยเพิ่นให้เลือกเอาหนึงว่าจะสิเบิ่งไพ่หรือเบิ่งลายมือบัดเบิ่งลายมือบัดเฮาเบิ่งลายมือแล้วคือจบบัดเบิ่งไพ่มีผู้อยากถามลายไปเรื่อยสินะ
เบิ่งเบิ่งลายมือนี่แล้วเว้าอีกแล้วล่ะอย่าเลย
อืม แล้วเขาถาม
บ่ได้ถามหยังติ
บัดเบิ่งไพ่แล้วถามไปเรื่อยสิแหละ เฮาอยากจักหยังก็ถามถ้าเพิ่นเฮาเนี่ยถามเพิ่นได้ เพิ่นว่าเบิ่งหยังถามหยังเฮ้ยถามหยังไผจักผู้ถามผู้อยากเบิ่งว่ะเนาะก็บ่จักได้กันบ่ได้เบิ่งกันบ่จักสิถาม
เราเรานี่เป็นเป็นคนบ่ได้มีลูกมีเต้าได้เนาะเราบ่ได้ถามบ่เรื่องลูกเรื่องเต้า
ถ้าก็ถามแต่ว่าลูกผัวแล้วหั่นแหละ ลูกผัวแล้วน่ะให้เขามาอยู่นำแล้วก็บ่มาเนาะแล้วก็ บ่มาแล้วว่ะ
อันผัวเรานั่นเป็น
เป็นพ่อห้า
พ่อห้างในลูก
ลูกเราน่ะใหญ่
ในลูกกับเมียเก่า
ลูกสาวแล้วน่ะ
เอามาทีมเลย
ใหญ่กว่าไอ้คิมอีกจ้ะ
บัดนี้น่ะให้ลูกเรามาอยู่นำเราเราบ่มาติ
ลูกน่ะสิมาอยู่นำอยู่บ่สินะประมาณว่าถามว่าเออลูกผัวสิมาอยู่เฮาก็
ลูกผัว เขาก็เบียกมาได้ไงเนาะ
เขาหากระแพงอยู่เขาบ่มาแล้วว่ะเราเบิ่งอ่ะเออก็แม่นอยู่กับเว้าเคยเว้าอยู่มันก็บ่มา
แบบนี้เนาะคือแบบว่าคือเฮาเนี่ยอยู่
แล้วก็เบิ่งไอ้น้องมันหยังแล้วหั่นแหละก็คิวอยู่แล้วว่ะซาเราเป็น
เพื่อนอยู่ชานเฮาได้อยู่น้ำน้ำพ่อน้ำแม่ป้าลุงเนี่ยเนาะแล้วก็แม่นอยู่พ่อแม่ดีก็ เป็นแม่เลี้ยง แม่น
ว่าเป็นพญาพญามันแบบว่ามี หยังวิญญาณหยังชื่อว่าไว้นะว่าแบบจำเจ้ากรรมนายเวรนี่นะถ้าเพิ่นก็ให้เฮ็ดหัดเฮ็ดนี่ละเฮ็ดแนวเพิ่น
เฮ็ดได้ แบบตัดแบบหยังสิบ่
ทางให้ลูก
แบบตัดแบบหยังสิบ่
เฮ็ดอันว่า เฮ็ดผ้าขาวบ่แต่ว่า
เขา
มาแต่งน้ำบัตรเออกับมันว่า พาหนึ่งก็ลูกเอ้ย ขนาดป้าก็ลงให้แต่บ่ได้เว้าดอกพื้นคนนี่ เดี๋ยว
เรื่องชาวบ้านต้องมีแทรกสังแทรกเข้ามาติ
บ่ ป้าไปเบิ่งพาไปเบิ่งหมอได้ลูกป้าอยากเบิ่งอยู่หาบ่จัก
จักวันเดือนปีเกิดก็เข้าๆไปเฮาก็พ่อ
มันเข้าไปแล้วมันก็สิเบิ่งให้ได้อยู่เราว่าอีกทีนะแต่ว่ามันก็บ่อยากคิ้วปานใดที่เราว่านะ
คิวกับเฮาก็
ทางเข้าไปพุ่นแหละทางลงทางไปพุ่นแหละทางไปทางลง ตอนนี้ยินคนเบ้า อืม ตอนนี้ยินคนเบ้าแล้วเราอยากไปเบิ่งเราว่าว่ามัน
คิวบ่
คิ้วมันยางอย่าเบิ่งพยาธิพะเยามันเจ็บน้ำหูน้ำหัวน้ำตานี่แหละ ก็บ่มีหยังอันนี้ก็คือว่าดีอยู่ค่ะมีแต่ว่า เป็นแม่ยิ่งสินะวิญญาณแบบวิญญาณอีหยังสินะว่าน่ะ
เมื่อคนว่าเราเราเคยแบบเคยแทงลูกแทงนี่มันสิมีใช่ไหมเนาะมันสิแม่นแบบนั้น
เจ้ากรรมนายเวรที่ยังที่ข้ออยู่สินะว่าน่ะนะ มันแบบว่า หาเงินหาคำมากะมีได้เงินมากะเป็นสิได้
ได้อยู่ของพอมาฟ้ามาใส่ในนั่นติ
แม่นเพราะเพราะว่า เก็บเงินเก็บคำกับเพราะว่า มีพอหามาได้แล้วบัดเป็นใช่สินะมันก็บ่พอสิได้เก็บสินะก็แม่นนะว่ะ มันแบบว่า
เราไปหาเงินกูปีจ้ะเนาะ
อืม บ่ได้ดอกว่ะมันได้มากับเป็นบัดเฮาบ่มีดอกมันก็บ่เป็นมันก็อยู่พออยู่สิล่ะ อ่ะลมมาเด้อเฮ้ย
เย็นแล้วเย็นแล้ว
เย็นแล้วบัดนี้ อ่ะ ฝนตกอยู่เมื่อวานนี่ก็พี่น้องเอ้ยแต่ตกค่อยๆเนาะบ่แห้ง มีแต่ลมมานะบัดนี้
ฝนตกทางอื่นไปจักดิ
จักแหละ ลมห่วยได้บัดนี้ ลมมาแล้
เย็นเย็นเย็น
วกินข้าวกับหยังเจ้าปะ
กินย่างม่วง
กินข้าวกับม่วงชุกได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ว่าพ่อพอตั้งกล้องไว้เห็นอยู่ว่า
เห็น
เนี่ยเรา อ่าลมพัดเลยเฮ้ย
ไปซาน้ำม่วงอยู่หน้ามึงเจ้าเนี่ยได้ม่วงมายัดโบกกินได้เด้ แจกม่วงให้
ม่วงชุกและช่วงนี้เนาะยามฤดูม่วงมันเป็นลายพี่น้องเอ้ย
ดูกันดูเกินไปแล้วตอนเล่นจากม่วงตอนเล่นของม่วง
ถ้ามันลายเฮ็ดม่วงเปียกม่วงอัน ม่วงยังม่วงกวนเนาะเราเนาะม่วงแห้งม่วงกวนมาเว้าหยังฟังหยังฟังป้าเว้าบ่ เตรียมตัว ในชุกมือออกเลย เอ้ยชื่อแม่ได้เดี๋ยวนี้นะ
อยู่กับแม่ตลอด
คนอยู่แต่กับแม่
เวลา
ยากเลยเนาะ
ป้อมป้อม
เลี้ยง เลี้ยงอันน่ะมีผัวเอาน้ำไข่เนี่ยได้พี่น้องเอ้ยมีแม่ตู้ประตูเอาน้ำไข่แน่นี่โดน เลี้ยงมีแต่เฮาลำพังเลยโอ้ยเนี่ย เฮ้ยถามปอยแปดด้วยแล้วชื่อดินแห่นะเฮ้ย หลังไหนจ้ะ
เฮ้ย ชื่อเฮรถชื่อรถได้ไหมดิเฮเลย
เฮรถล้านแปด
อ๋อ
อ่าแพงอยู่
ได้ล้านสอง
เออเออไปถามบ้านนี่เดี๋ยวลืมว่ะ ล้านแปดเลยเออขอบใจไปถามฮะ
ต่างประเทศได้ไหม
ถ้าหลังบ่ได้เฮือนครัว ไปถามตัวบ้านนี่เดี๋ยวลืมว่ะล้านแปดดิ
ได้นะ
เออขอบใจขอบใจ ว้ายแพงเด้อดุ แพงเธอไปนี่บอก
น้ำมันขึ้นราคา
อ่าตัว
ล้านเป็ดสิ สองล้านห้าหนึ่งละเอียดนึง
อืม ตะกี้จะได้ปะ
อ้าวตะกี้มันก็ อะไร ล้านปลายไม่ได้ก็ ปลายเท่าไร
ล้านแปด อ้าเหี่ยวเป็นเพื่อนในช่างกับช่วงนี้ก็ โอ้มือป้าดอกเพื่อน ยากได้น้อยเนาะ นี่มันล้านแปดใช่บ่ล้านสองครับบ่
ใช่ด้านเดียว
เออแพงแท้นี่เนาะ
แพงแล้วมันขึ้นไปตาม
ลูกเอ้ย ขอในเงินน่ะ ขอในเงินน่ะถ้าพ่อไปเหนือน่ะมีว่าเงินน่ะให้เสียเงินได้ติ
จะสิมาว่าเฮาใช่ละ
บ่ลูก
เฮาซื้อนมเฮากับพอแห้งเลย
แม่ไปซื้อนมบ่มื้อนี้นมบ่ได้ไปจัก
นั่นแม่นจักแหละ
กินนมบ่
กินแต่นม แต่นมเขาก็กินนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันขันกัน
น้อยน้อยเคยตายได้นมก็บ่กิน
ยังหยอดลง
โอ้โห
เจ็ดเดือนน่ะก็ยังน้อยลง
เจ็ดเดือนได้พี่น้องเอ้ยมันธรรมดาได้นี่น่ะ คนน้อยๆก็คือไอ้ต้ายันได้แนวไอ้ต้าแบบไอ้ต้านี่น่ะ
เบิ่งมาฮอดปีจัง
อย่าว่าละ
ได้ปีจัง
น้อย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 เนาะ น้อยเด้
น้อยแล้ว คนแบบว่ารักษาหุ่นว่านางเนาะ รักษาหุ่นว่าจะน้อยน้อย
คำเห็นคนแบบว่าเราก็จื้อจะได้คำเห็นคนแบบคือป้ามันมาว่าเลยเนาะเราย่าน
ไห้แล้วเดี๋ยวหนาก็ไห้
ให้เลยเห็นป้าที่นั่นเอื้อเอื้อใช่แล้วของเช้านี่ไอ้ตาบ่ได้สินอน พอดีไอ้ตาขึ้นไปเดี๋ยวพอดีอยากช่องเพิ่นนะฟัง แล้วก็ลักสิเชื่อเลยจะป้าจะป้าคนละแม่เพิ่นน้องกำลังสินอน ไอ้ตาก็ค่อยกลับไปแล้วก็มือตาเมาขึ้นมาแล้วก็อ้าวมาชักลากกันช้าอยู่เลย แล้วก็หัวยิ้มเป้ยแล้วนะล่ะกะบอก
อาตาชวนเจ้านอนบ่ดอก
บอกจะแพงไหมตาจ้ะน่ะ เออ
ถามอาตาเพิ่นสิแพงบ่เฮานี่แท้
แพงอ่ะแน่ออกมาเป็นคนกับแพงอยู่
คิดได้มันก็แพงอยู่
อ๋อเมียป่ะ
ฮะ
ป้าหลังบอก
เดี๋ยวแม่นนะวะ ข้างหลังบ่
แต่ย่านได้ผ่านั่นช่วง
ย่าน
ผ่าล่มเลยเนาะ
อยู่ใกล้
เห็นว่าบาเชนเราเปิดคลิปเราบ้านอันบ้านนี่บ้านนี่บ่อันเราเปิดคลิปแล้วนะ
ไอ้ยาฝนตกทั้งนั้นฝนตกเรื่อยได้ฝนตกทางเหนือทางหยัง
ว่าได้เปิดคลิปโดนผ้าเดือมมากโดนเตะ ตึ้มโดนแล้วเนาะย่านได้เนาะ
ย่านบ่น่ะ
ย่าน
ย่านแล้วยามในคันฟ้าโลกฝนตกมันไม่ได้อยากจับก็โทรศัพท์ ปิดไปแล้วแหละ
เออเดี๋ยวคลิปไป อ่ะฉันจับไป ลุงบอก ให้โทรมา
ไอ้คิมอยู่ทางไหนคิมอยู่อ่ะเอ้ยคิมข้าหัวพนันหน้าอยู่
บอกให้น่าเอาตีนไก่เลยน่าชื่อตีนไก่เอาชื่อนั่นแน่ว่ะตามใจกระปุ่นไก่เนาะ
บอกไอ้นางซื้อกระปุ่นมา
ไม่ชื่อใช่ขอเก่าได้เอาออกมาโดดทีเดียวแล้วเราชื่อแล้ว ชื่อตีนไก่เนี่ยมาตามใจกระปุ่น มาลูก ชื่อแต่หมาแน่หมาเชเบอร์ได้
มากินข้าวจ้างเนาะ
หนึ่งกินจ้ำแจ่ว ได้เจ้าหน้าที่ได้เถอะ น้าหัว
สิบสี่แล้ว
โอ้ยบอกนั่งกินกับหลานชื่อได้สิบสี่นาทีบ่
ถ้าเอาคนเงียนยิ่งกัน เราสิบสี่เลย
มีหยังมันทอนแดดเนาะจะสิไปสะไดมาที่โชว์ไอ้ต้ามื้อเช้านี่กะ
ย่อได้เนาะไปไปตอนเช้ายังไงอยู่มัน
อืมตอนแรกเนาะ
แดดอ่อนตอนแรกก็แห้งแล้ว
แดดดีเราได้พี่น้องเอ้ยแฮมแฮมฮ้อนครับบัดแดดกะ มันเป็นชีวานั่นนะ ฮะ
แม่น่ะดิ
แม่นี่ดอกป้าลานนี่ดอกบาทอ๋อมืดมาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งจับหลานลูกป่ะให้ป้าดูมันก่อน
ตกเลย
คนที่ตกแล้วบาทนี่
ตกแน่นั่นนะฮะจะได้
ผู้มืดมาเลยทางหลัง ทางเหนือผู้หลังบ้านป้าผู้พี่น้องไอ้ผู้ ว้าตะ ทางเชโน่พุ่นแหละทางไอ้ตาพุ่นแหละฝนตกแล้วไอ้ตาเชื่อผู้ป้าเอ้ยมืดมาเลยน่ะ ฝนตกช่วงนี้ก็ย่านแต่ลมแต่ฝนแน่เนาะย่านแต่ลมแต่อันผ้าเรื่องผ้าหลังเนี่ย คำตรง เมื่อวานนี่ฝนตกน้อยเดียวพุ่นน่ะทางหน้าบ้านน่ะ เปื้อนเลย ยามฝนไปบ่ได้ได้หม่องนี้เนาะต้องชื่อดินมาใส่อีกหลังหนึงนะเฮ้ยแต่เพิ่นยาแล้วบัดนี้ ฝนตกน้อยเดียวก็อั้งเลย ตกให้ว่านเข้าว่านก้าแล้วบัดนี้เนาะสิลงให้ลงหน้าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แดดชับ ทางพุ่นบัดดังหึ่งหึ่งอยู่ใกล้แล้วใกล้ฝนสิตกแล้ว เอาน้ำไปใช้น้ำนมหลานได้ปะ
อยู่เพื่อน
โอ้ยเออเดี๋ยวชิมออกมาให้แน่ในเวลาไหนกินแล้วนั่งเอานมมาให้น้องนะลูกย่าน้องอยากกินนมได้แต่เฮิงแล้วกระตานมน้องนั่น
ตานมเถอะ ตาไว้กระตาเด้อ
เอาหลานมาให้กินน้ำกินนมพอแห้งแน่ไม่ได้ว่า
กินเยอะนะนางเนาะ
บ่ ว่าแต่เอาหลานป่าเลยเนาะ
กินน้ำมาแล้วก็กินแล้วก็มาเนี่ยหนังนมมาแล้วกันให้กิน
วิชาวิชาป้าน้ำก่อน
เอ้ยนั่น ทำจังหน่อยจังกินนมมันกินน้ำเลยได้แค่นั้น น้ำกินน้ำบ่รู้ว่า อยากน้ำบ่ อยากน้ำแล้วเนาะ อยากน้ำแล้วก็อดเอา
นั่งนี่นี่ได้กินดิโด้ได้กินดิโด้นี่ชื่อดิโด้อะ
อ่ะ
กินดิโด้
อ้าว
เย็นเย็นอยากน้ำเลยนี่นะ
กินนี่ด้วยเย็น
<laughs> อยากไอ้นี่
อยากว่าพ่อจะให้กินนี่
กินไม่ได้กินไม่ได้เจ้านะป้าชิมก่อน
มึง ใช่เนี่ยได้ป้าซิมก้อนป้าก็อยากพ่อป้า
อ่ะลงมาแล้วเฮ้ย ลงมาอีกแล้ว
ในโลกบนโต๊ะนี่นี่เรเตอร์อดพื้นแท้
โอ้ยนายนายนี่ อ่ะลงมาแล้ว
เย็นแล้วเลยบอกบอกกันบอกว่าเจ้าก่อน เบิ่งสักมือนี่
ทะเลนะเอ้ยชิมมามาให้เลยลูก อยากวะ
สบายเนี่ย
เอ้ยอยากนำเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรเราพี่น้องเอ้ยมาถ่ายบรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซ่านที่เก่าเลยเนาะเอาลูกเอาหลานแม่เพิ่นไปตลาดเอาร้านผักให้ร้านกินนะปะเป็นวัน
บ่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  ดูดเป็นบ่ แม่ดูดได้
แม่เพิ่นออกตลาดไปซื้อแนวกินบ่น้ำกระตาน้ำหันได้บอลห้ามตักผม
อยู่ห้านตัดผมบ่ได้ลูก
ฝนสิตกแล้วบัดนี้
ไม่ได้ใส่ตราเลย
อ้าวตกลมมาแห้งแท้เฮ้ย เออระวังบัดนี้ลมมาเลยฝนสิตกแล้วบัดนี้โอ้
เกี่ยวเอื้องอยู่แล้วหย่ำบ่ได้หรอก
ใบโพโอ้อู้มา อ่านนั่งอยู่นี่ก็สิเย็นอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าช่วงอันนี้ถ้าบ่ายๆมานี่แดดร้อนเนาะลมมาเลยพาไอเตอร์กระตากอยู่
ดูดเบิ้งดูดเบิ้งได้บ่
เอ
น่ะดูดก็บ่ได้เป็นซ้ำ
้ย นั่งเลย
ดูดก็บ่เป็นซ้ำนี่อยากกิน
ไปฉันเอาลานถามแม่เพิ่นก่อนจังหน่อยพุ่นแหละสิแม่เพิ่นสิมาเนาะไป
เอ้ย
ลาเด้อเด้อป้าลุงเอ
เอาไปไป้
ยบ่มีหยังดอกมาเอาลูกเอาลานซื่อเด้อฝากเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่เตอร์เด้อเด้
ป้าไปแล้วป้าไปพูดละ ป้าไปป้าไปพูด อ่ะสบายดีทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
อเนาะ หัน
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ช่างเลย
ทุจ้าก่อน
ถ้าคนหน่อยได้สบายดีก่อนลูกสบายดีป้าลุงก่อนบ๊ายบายก่อน
อ่ะสบายดีทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
บ๊ายบาย
มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาไปทางพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่ทางพี่หันหน้าพี่
อย่าดอกอย่าดอกไปป้าเลยเออ อยากได้เห็นน้ำป้าเลย
อ่ะสบายดีเด้
ไปโอเคเด้อพี่น้องเอ้ยโดยไปลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะ
อจ้ะ เบอร์เบอร์ขึ้นเนี่ย
ไปพอกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้กะมาไทยอยู่เพื่อนอยู่ซ่านเอาลูกเอาหลานปุ๊ไปซิมเอาน้ำให้น้องเลย
เอาไว้กินข้าวมา
<laughs> ป้าจะเอามาตะกร้าน้องกับบ่ โดยสบายดี เรื่องเฮียนน่ะจะหน่อยเฮียนตอนแรกไงเนาะ ไปสั่น ลาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อไว้สุขุสุขคน